สวัสดีครับ ผม Loy Chunpongtong Depression หรือโรคซึมเศร้า มีผู้ป่วยโรคซึมเศร้าเยอะมาก ควรจะเป็นวาระแห่งชาติได้แล้ว หลายคนไม่รู้ว่าตัวเองเป็นโรคซึมเศร้า วันนี้ผมจะมาอธิบายให้เข้าใจง่ายๆว่ากลไกการเกิดโรคซึมเศร้ามันเกิดขึ้นได้ยังไง และจะมีวิธี ป้องกันรักษาอย่างถาวรได้อย่างไร โดยที่พึ่งพายาน้อยที่สุด ตามมาตรฐานของ การแพทย์หรือสาธารณสุขเนี่ยเขามีมาตรฐานที่ชี้วัดว่าไอ้แบบเนี้ยถือว่าเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว ก็คือคุณมีอาการลักษณะอย่างนี้ต่อเนื่องเกิน สิบห้า วัน ก็คือรู้สึกเศร้าเบื่อหน่าย ท้อแท้สิ้นหวังในตัวเอง กระวนกระวาย เคลื่อนไหวร่างกายช้าไม่กระฉับกระเฉง หรือระส่ำระสาย เกิดความไม่สนใจไม่เพลิดเพลินกิจกรรมที่เคยทำ บางคนก็อ่อนเพลียเบื่ออาหาร นอนไม่หลับ ขาดสมาธิ ลังเลในการตัดสินใจไม่เหมือนก่อน บางคนมีความคิดที่จะทำร้ายตัวเอง หรือแม้แต่คิดจะฆ่าตัวตาย ถ้ามีลักษณะแบบนี้ต่อเนื่องกันยาวนานเกิน สิบห้า วัน ก็ถือว่าเป็นโรคซึมเศร้า และมีผู้ใหญ่หลายคนก็บอกว่าโอ้ไปนั่งสมาธิสิแล้วจะดีขึ้น คำตอบคือสมาธิช่วยไม่ได้ครับ มันเหมือนกับการกระโดดเชือกเนี่ยช่วยให้คุณมีกระดูกแข็งแรง แต่คนที่ขาหักไปแล้วอ่ะคุณไปกระโดดเชือกไม่ได้ เช่นเดียวกันถ้าเกิดคุณเป็นโรคซึมเศร้าแล้ว คุณไม่สามารถไปนั่งสมาธิได้หรอก การนั่งสมาธิช่วยป้องกันโรคซึมเศร้า แต่ไม่ได้รักษาโรคซึมเศร้า เพราะว่ามันเกิดจากสารเคมีในสมองที่ไม่สมดุลกันแล้ว ความคิดไม่สามารถโลดแล่นได้แบบสมองปกติ ทีนี้ยารักษาโรคซึมเศร้ามีสามแบบ ไอ้แบบที่ใช้กันมากที่สุดในขณะนี้ก็คือ เอส เอส อาร์ ไอ หรือ Serotonin Specific Reuptake Inhibitor ชื่อมันก็บอกอยู่แล้วถ้าเกิดคุณเข้าใจภาษาอังกฤษ Inhibitor ก็คือยับยั้งป้องกัน Reuptake ก็คือไม่ให้มันกลับเข้าไป และสิ่งที่ไม่ต้องการให้มันกลับเข้าไปก็คือเซโรโทนินโดยเฉพาะเลย กลไกที่ผมอยากให้คุณเห็นเนี่ยดูรูปนี้ให้ดี คือเซโรโทนินเนี่ยมันเป็นสื่อระหว่างเส้นประสาทที่มันจะส่งข้อมูลถึงกัน มันเป็นตัวเชื่อม ถ้าเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมก็เปรียบได้กับลิเธียม ร่างกายผลิตเซโรโทนินเป็นปกติ แต่ถ้าได้จากอาหารก็ยิ่งดี ปัญหาก็คือคนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเขาจะดึงเซโรโทนินเนี่ยกลับเข้าไปในเซลล์ คุณเห็นจุดแดงๆที่อยู่บนหน้าจอ ถ้าถูกดึงกลับความเข้มข้นของเซโรโทนินมันก็น้อย ไอ้ยาพวกเนี้ย เอส เอส อาร์ ไอ เนี่ยมันก็จะไปบล็อกไม่ให้กลับให้มันอยู่ในกระแสอยู่อย่างนั้น ถ้าถูกดูดกลับมันก็มีอยู่ในกระแสประสาทน้อย ถ้าเกิดมันมีอยู่น้อยความคิดมันก็ไม่โลดแล่น มันก็ช้า สมองทำงานช้า และนี่คือสิ่งที่เรียกว่าโรคซึมเศร้า แม้คุณกินยาเข้าไปมันก็ไม่ใช่ว่าจะรักษาได้ข้ามวันนะครับ อย่างน้อยมันใช้เวลา สิบ วัน แล้วก็รู้สึกค่อยๆดีขึ้น คนที่ป่วยเนี่ยเขาจะบอกว่ายามันช่วยได้มากเลย สาม เดือนแรก ช่วยให้หลับดีขึ้น เจริญอาหารขึ้น สมองโลดแล่นขึ้น ไอ้ความระสับระส่ายที่เกิดจากสมองทำงานช้าเนี่ยมันก็ลดลง เพราะว่าเซโรโทนินมันเพิ่มขึ้นในกระแสประสาท แต่ว่าไอ้ยาตัวเนี้ยมันก็มีข้อเสีย ข้อเสียที่คุณหมออาจจะไม่บอกคุณ มันมีอาการคล้ายๆคนติดยา ในช่วงที่คุณงด คุณไม่ได้กินยา มันก็ทำให้เซโรโทนินในกระแสประสาทมันลดลง กลับไปเป็นโรคซึมเศร้าเหมือนเดิม ไอ้ช่วงแรกๆก็อาจจะต้องเพิ่มโดสไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันอยู่ตัว มันมีอาการคล้ายๆกับที่เรียกว่าดื้อยา แต่พอมันสมดุลปุ๊บ ก็หมายความว่าคุณก็กินในโดสนั้นเนี่ย ถ้าเขาให้กินวันละหกเม็ด คุณก็ต้องกินหกเม็ดทั้งชีวิต แต่นั่นเป็นสิ่งที่ผมไม่ได้เรียกว่ารักษา การรักษาจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคุณสามารถลดยาได้ ลดลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งไม่กินยา อันนี้เรียกว่ารักษา แต่ถ้าคุณต้องกินยาทั้งชีวิต แบบเบาหวานที่บางคนเนี่ยไม่ยอมตัดคาร์โบไฮเดรต ไม่ยอมทำ ไอ เอฟ คุณก็ได้กินยาทั้งชีวิต และไม่มีหมอคนไหนรักษาเบาหวานหายได้หรอกครับ จากการใช้ยา มันจะหายก็ต่อเมื่อมีความสำเร็จในการลดยา ผมก็เลยศึกษาว่าอะไรที่สามารถรักษาโรคซึมเศร้าได้ด้วยตัวเอง โดยที่ลดการใช้ยาลง จนกระทั่งไม่ต้องใช้ยาในที่สุด และนี่คือหัวใจของคลิปนี้ ก็มีผู้ป่วยหลายคนที่เขาบอกว่าไม่อยากกินยา หมอสั่งให้กินสามเม็ดเพิ่มเป็นสี่เม็ด ก็อยากจะกินแค่สามเม็ดเท่าเดิม เพราะกลัวว่าจะติดยา จริงๆแล้วคนไข้ก็ไม่ได้ผิดนะ เพราะว่ามันเป็นอย่างนั้นจริงๆ แต่ว่าความคิดของแพทย์เนี่ย ให้ยาน้อยไปคุณก็มีอาการ ถูกไหม เขาก็เลยต้องให้ยาจัดเต็มเต็มที่นะ เริ่มจากสามปรับเป็นสี่ปรับเป็นห้านะ จนไปถึงจุดที่มันสมดุลกับคนคนนั้น ก็หมายความว่าคุณต้องกินทั้งชีวิต และอย่างที่บอก ถ้าคุณต้องกินยาทั้งชีวิตแล้วก็ไม่ได้เรียกว่ารักษา เรียกว่ากลบอาการเท่านั้นเอง คุณหยุดยาเมื่อไหร่ คุณก็จะรู้ว่าคุณไม่ได้หายจากโรคซึมเศร้า ขอแวะเข้าเรื่องพุทธธรรมนิดนึง แต่มันอาจจะเป็นเรื่องอภิธรรมหรือปฏิจจสมุปบาท ที่ภิกษุสมัยนี้ไม่ค่อยได้สอนกัน ความสุขในอภิธรรมเนี่ยมันมีหลายประเภท แต่ผมยกตัวอย่างแค่สองอย่างเท่านั้น ก็คือหนึ่งสุขเวทนา ภาษาอังกฤษคือ pleasure ความสำราญ ความรื่นเริง ไอเนี่ยก่อให้เกิดทุกข์ ก่อให้เกิดโรคซึมเศร้า ขณะที่อธิโมกข์หรือ contentment เป็นความอิ่มเอิบใจ ความพอใจ ไอ้ความสุขแบบเนี้ยไม่ก่อให้เกิดโรคซึมเศร้า และนี่คือหัวใจแท้ๆของพุทธศาสนาเลย ที่ท่านพุทธทาสย้ำแล้วย้ำอีก แต่น้อยคนที่จะเข้าใจ ถ้าคุณสนใจจุดนี้ คำอธิบายที่ง่ายที่สุดก็คือคำอธิบายปฏิจจสมุปบาท ว่าทำไมความสุขก่อให้เกิดความทุกข์ ทำไมพระพุทธเจ้าจะต้องเดินตรงกลางที่ไม่เป็นสุขเวทนา และไม่ทุกขเวทนา ในทางด้านวิทยาศาสตร์ ร่างกายมีฮอร์โมนที่ทำให้เรารู้สึกมีความสุขเนี่ยสี่แบบ แล้วมันออกฤทธิ์ต่างกัน ไอ้แบบแรกที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ก็คือฮอร์โมนที่เรียกว่าเซโรโทนิน มันช่วยให้ระบบประสาทการสื่อสารเนี่ยฉับไวกระฉับกระเฉง สมองโลดแล่น ถ้าขาดตัวเนี้ยสมองคุณก็ไม่โลดแล่น คิดอะไรก็คิดไม่ค่อยจะออก ละส่ำละสาย หรือที่เรียกว่าโรคซึมเศร้า เป็นความสุขพื้นฐานของสมองจริงๆ มันมีแต่ข้อดีไม่มีข้อเสีย ก็คือไอ้การที่สมองคุณโลดแล่นเนี่ยมีข้อดีอย่างเดียว ไม่มีข้อเสียเลย และตรงข้ามกับมันก็คือ เอนโดฟิน เอนโดฟินเนี่ยมันเป็นความสุขแค่ชั่วคราว เหมือนกับคุณดูดน้ำหวาน คุณรู้สึกชื่นใจ แต่ว่ามันอยู่กับคุณได้แค่ชั่วคราว อย่างเก่งมันก็อยู่กับคุณได้แค่สิบนาที แม้แต่ออกกำลังกายก็ตามนะ บางคนติดออกกำลังกาย อย่างผู้ว่าชัชชาติเนี่ย ท่านติดออกกำลังกาย จะต้องออกกำลังกายทุกเช้า เพื่อให้เอนโดฟินมันออกนะ แล้วก็รู้สึกชื่นใจ วันไหนถ้าไม่ได้ออกกำลังกาย จะรู้สึกหงุดหงิด แต่ว่าการออกกำลังกายมันเป็นข้อดี มันไม่เหมือนน้ำตาล ออกกำลังกายมันลดน้ำตาล แต่ว่าน้ำตาลเนี่ยมันเป็นการเพิ่มการอักเสบในร่างกาย ลดความไวของอินซูลิน ทำให้ร่างกายต้องผลิตอินซูลินออกมาเยอะ ถ้าเกิดคุณกินน้ำตาลเข้าไปเยอะ นอกจากนี้มันก็ยังมีฮอร์โมนอีกสองตัว ออกซิโทซิน เป็นฮอร์โมนที่ทำให้คนมีความสุขในขณะร่วมเพศ หรือผู้หญิงได้คลอดลูก เห็นลูกเป็นครั้งแรกก็มีความสุข อีกอันหนึ่งก็คือโดพามีน ถ้าเกิดใครชมคุณ ถ้าเกิดถูกชมว่าเก่ง โดพามีนมันก็จะหลั่งออกมา ผู้หญิงถ้าถูกชมว่าสวย โดพามีนมันก็จะหลั่งออกมา ในทางพุทธเรียกว่าปีติ ปอปาสระอี และตอเต่าสระอี เป็นบาลี แต่ถ้าเป็นไทยก็คือปอปาสระอี ตอเต่าสระอี ปิติ ความหมายใกล้เคียงกันแต่ไม่เหมือนกันซะทีเดียว ไอออกซิโทซินกับโดพามีนเนี่ย มันเป็นฮอร์โมนที่ไม่ได้หลั่งกันบ่อย มันเป็นกลางๆ เพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราสนใจก็คือไอ้ตัวพระเอกกับตัวผู้ร้าย โดยเฉพาะเอนโดฟิน ที่มันเป็นผู้ร้ายแต่แฝงมาในคราบของผู้ดี เอาละ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือหน้านี้ รากเหง้าของปัญหา อันดับหนึ่ง รากเหง้าของปัญหาคือน้ำตาล ความอร่อยจากความหวาน มันทำงานเหมือนกับสารเสพติด มันช่วยให้คุณสบายใจขึ้น สิบ นาที แต่ว่ามันส่งเสริมอาการซึมเศร้า มันทำให้อาการซึมเศร้าของคุณเลวร้ายลง เพราะฉะนั้นสิ่งที่คุณต้องทำใจ สิ่งที่คุณต้องตัดให้ได้ก็คือ ห้ามของหวานทุกชนิด ไม่ว่าจะมาจากน้ำตาลแท้น้ำตาลเทียม หญ้าหวานอะไรทั้งสิ้น และโรคซึมเศร้าของคุณจะดีขึ้นอย่างชัดเจน ขอให้คุณทำแค่ สิบสี่ วันเท่านั้นเอง อันดับสอง หลายคนไม่รู้ คนที่เป็นโรคซึมเศร้าเนี่ยเกือบทั้งหมดไม่ชอบตากแดด ก็คือขาดวิตามินดีที่ได้จากแสงแดด ยู วี บี ต้องเป็นแดดจัดๆกลางวันเลย และมันไม่สามารถทะลุเสื้อผ้าได้ด้วย แต่วิธีที่ดีกว่าในสมัยนี้ก็คือใช้วิตามิน ดี สาม เลย ผมย้ำหลายครั้งว่า ดี สาม ดีกว่า ดี สอง และโดยเฉพาะแบบหยดใต้ลิ้นไม่ต้องผ่านตับ Bioavailability สูงที่สุด เมื่อก่อนผมก็ตากแดด พยายามตากแดดทุกวันเหมือนฝรั่ง แต่พบว่ามันมีข้อเสียก็คือมันทำให้เซลล์แก่เร็ว ถ้าคุณสนใจวิตามินดีแบบหยดใต้ลิ้น แต่เอาเข้าจริงๆก็คือผมใช้วิธีเอาขอบช้อนเนี่ยให้มันซึมไหลลงไปบนช้อนเล็กๆ แล้วเอาช้อนเล็กๆที่ว่านี้สอดเข้าไปใต้ลิ้น ถ้าสนใจก็สอบถามได้ที่ไลน์ตามสไลด์ที่เห็น อันดับที่สาม ผมหวังว่าคุณรู้อยู่แล้วก็คือขาดเซโรโทนิน มีมากในเมล็ด cacao ที่เขาเอามาทำโกโก้ แต่ว่าโกโก้ที่ขายกันอยู่ทั่วไปอ่ะเซโรโทนินมันน้อย เพราะว่ามันผ่านความร้อนสูง อะไรที่ผ่านความร้อนเกิน หกสิบ องศาเนี่ยเซโรโทนินมันสลาย โดยที่ผ่านความร้อนน้อยที่สุดก็คือ cacao nibs หรือโกโก้ nibs รองลงไปก็คือ cacao mass หรือโกโก้ mass ถ้าเป็นเมืองไทยภาษามาตรฐานเนี่ยเรายังใช้คำว่าโกโก้อยู่ แต่ถ้าเป็นอเมริกาคุณอาจจะได้ยินในการตลาดที่เขาใช้คำว่า cacao เพราะว่าเขาต้องการแยกตัวเองออกจากโกโก้ ถ้าพูดถึงโกโก้คนก็นึกถึงโอ้แก้วละ สี่สิบ บาทก็ซื้อได้ แต่ถ้าพูดถึงโกโก้แมสคุณกำลังพูดถึงแก้วละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท รสชาติมันต่างกัน มันเหมือนกับไวน์ขวดละ สามพัน กับไวน์ขวดละ สามร้อย และปริมาณเซโรโทนินมันก็ต่างกันฟ้ากับดิน ไอ้ cacao mass หรือโกโก้แมสเนี่ยราคามันค่อนข้างสูง แต่มันอร่อย แต่ถ้าเกิดคุณต้องการประหยัดคุณก็กิน cacao nibs หรือโกโก้ nibs ไอ้จุกสีฟ้าๆที่คุณเห็นเนี่ยก็คือยาที่เข้าไปอุดไม่ให้มันดูดกลับ แต่มันจะดีกว่าถ้าเกิดคุณใส่เซโรโทนินเข้าไปเยอะๆ จะไปรอให้ร่างกายผลิตเองอ่ะมันไม่พอสำหรับคนที่เป็นโรคซึมเศร้า นอกจากเซโรโทนินแล้วมันยังมีสารอย่างอื่นที่ทำให้รู้สึกผ่อนคลาย ไอ้การรู้สึกผ่อนคลายเนี่ยมันเกิดขึ้นทันทีเลยนะ คุณดื่มโกโก้ชั้นดีอ่ะ คุณดื่มโกโก้แมสเนี่ย คุณจะรู้สึกผ่อนคลายทันทีเลย มันกระปรี้กระเปร่าขึ้นมา ไอ้ความรู้สึกว่ากระปรี้กระเปร่าขึ้นมาไม่ได้เกิดจากเซโรโทนินนะครับ แล้วก็มีโพลีฟีนอลส์ซึ่งเป็นฟอร์มที่สำคัญที่สุดของฟลาวินอลส์ และมันเป็นแบบที่ช่วยเพิ่มการไหลเวียนของเลือดในสมอง ช่วยป้องกันโรคทางสมอง ช่วยเพิ่มสมาธิและความจำ นอกจากนี้ ไอ้ตัวโกโก้เองมันก็ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ก็คือมันกดน้ำตาลในเลือดให้ต่ำ ผมเคยทดลองกินโกโก้นิปส์ก่อนนอน แล้วก็วัดค่าน้ำตาล ปรากฏว่าน้ำตาลมันไม่ขึ้น และมันก็เพิ่มความไวของอินซูลินด้วย เหมาะมากสำหรับคนที่เป็นเบาหวาน แล้วก็ยังเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน เพราะว่ามันมีแมกนีเซียม สังกะสีและเหล็กอยู่ในนั้น ถ้าคุณสนใจแบบออร์แกนิก ทั้งแบบนิปส์แบบแมสหรือช็อกโกแลตที่ยังคงเซโรโทนินไว้สูง เพราะไม่ผ่านความร้อนเนี่ย เป็นออร์แกนิก ก็หมายความว่าไม่มีการใช้ยาฆ่าแมลงในรัศมี สอง กิโลเมตร สอบถามได้ที่ ไลน์ ตามสไลด์ที่เห็น รากเหง้าปัญหาอันดับสี่ก็คือขาดแสงธรรมชาติ คุณอย่าไปหัวเราะนะ ขาดแสงธรรมชาติเนี่ยคือปัญหาใหญ่ของคนยุคใหม่ เพราะว่าไม่ออกกลางแจ้งกัน คือข้อแรกผมอธิบายไปแล้วว่าขาดวิตามินดี หมายความว่าขาดแดดจัดตอนกลางวัน แต่อันเนี้ยขาดแดดตอนเช้าแล้วก็ตอนเย็น โดยเฉพาะแสงเช้า หรือแสงกลางวัน แต่ว่าคุณอยู่ใต้ร่มไม้ก็ได้ ไอ้แสงที่ว่านี้เรียกว่า near infrared ในเมืองหนาวเนี่ยมันมีการใช้แสงสังเคราะห์ที่มีสเปกตรัมใกล้เคียงกับแสงของดวงอาทิตย์ บางบ้านก็กลับไปใช้หลอดที่ว่ามันเปลืองไฟอ่ะ หลอดที่มันร้อนๆนั่นแหละ เพื่อให้ผิวได้รับแสงที่มันมีสเปกตรัมแบบที่ร่างกายต้องการ มันจะช่วยกระตุ้นการทำงานของเซลล์และไมโตคอนเดรีย ถ้าเกิดคุณฟังผมประจำ คุณจะได้ยินคำนี้บ่อยๆ ไมโตคอนเดรีย มันเป็นแบคทีเรียที่อาศัยอยู่ในสัตว์มาหลายพันล้านปี มันเป็นคนละ ดี เอ็น เอ กับเรา เราไม่สามารถแยกขาดจากมันได้ มันช่วยผลิต เอ ที พี และไมโตคอนเดรียที่แข็งแรงช่วยให้เราแก่ช้า ไอ้แสงจากธรรมชาติเนี่ยช่วยกระตุ้นให้มันแข็งแรง นอกจากนี้แสงจากธรรมชาติก็ช่วยลดการอักเสบในข้อต่อในกล้ามเนื้อและเร่งการฟื้นตัว มีหลายคนที่ไปออกกำลังกายมา เช่นในกอล์ฟคลับ คุณจะเห็นว่าเขามีการอาบแสงสีแดง แต่ความจริงแล้วมันมีแสง near red infrared ที่ตาเรามองไม่เห็น มันช่วยเร่งการฟื้นตัว มันช่วยบรรเทาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อ ข้อที่ห้าสำคัญมาก นอนไม่พอ ผมให้พื้นฐานห้าข้อง่ายๆ ก็คือ หนึ่ง นอนให้ตรงเวลาทุกวัน ถึงสี่ทุ่มปั๊บนอนเลย หรือบางคนอาจจะสี่ทุ่มครึ่ง แต่ขอให้นอนตรงเวลาทุกวัน ข้อที่สอง ตากแดดเช้าและเย็น หรือตากแดดใต้ร่มไม้วันละหนึ่งชั่วโมง หลีกเลี่ยงการดูจอ และแสงไฟสว่างหลังสามทุ่ม หรือก่อนนอนอย่างน้อยหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ข้อที่สี่ ไม่กินอะไรหลังดวงอาทิตย์ตก โดยประมาณก็คือหกโมงเย็น หรือหกโมงครึ่ง และข้อที่ห้า อันนี้สำหรับคนส่วนมากก็คือให้หลีกเลี่ยงกาแฟหลังบ่ายสาม แต่จะมีมนุษย์พันธุ์พิเศษ อาจจะ ห้าเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลก ที่ดื่มกาแฟตอนสี่ทุ่มแล้วนอนหลับเลย หรือคนที่ต่อให้ดื่มกาแฟตอนแปดโมงเช้าวันนั้นก็นอนไม่หลับก็มี อันนี้ขึ้นอยู่กับตัวคุณเองว่าเป็นมนุษย์แบบไหน แต่โดยทั่วไป เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของมนุษย์บนโลกนี้เนี่ยไม่แนะนำให้ดื่มกาแฟหลังบ่ายสาม สำหรับรายละเอียดเรื่องการนอนนั้นมันเป็น topic ใหญ่ ผมแยกเอาไว้ในกลุ่มหลับลึกหลับนานใน Facebook นะ เข้า Facebook แล้วลองค้นหากลุ่มหลับลึกหลับนาน แล้วเข้าไปจอยได้ มีอะไรก็ถามคนในกลุ่มหรือแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันในนั้น ข้อที่หก พึ่งพา carb คือมนุษย์ที่หิวบ่อย ต้องกินตลอด ต้องมีอาหารว่าง ต้องมี snack ไม่เกิดภาวะคีโตซิส คือก่อนนอนเนี่ยคุณจะต้องหิว มันเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ร่างกายออกแบบอย่างเงี้ยมาหลายล้านปี คุณจะมาอิ่มก่อนนอนไม่ได้หรอก มันทำให้ร่างกายไม่เกิดภาวะคีโตซิส และสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ มันจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อคุณตัด carb ตัดแป้ง ตัดข้าว น้ำตาล มันจะเกิดคีโตซิสได้เร็วขึ้น และถ้าไม่กินแป้งไม่กินข้าวจะให้กินอะไร คุณก็กินไข่ต้มเพิ่ม กินเครื่องใน กินเนื้อสัตว์ กินอาหารทะเล กินปลาทะเล แต่ถ้าปลาทะเลมันแพง คุณก็เลี่ยงมาเป็นปลากระป๋องก็ได้ มันถูกหน่อย กินผักผลไม้ที่ไม่หวาน กินเห็ด กินสาหร่าย และที่สำคัญที่ดีที่สุดที่ทำให้เกิดคีโตซิส ก็คือทำ ไอ เอฟ จากสามมื้อ ซึ่งผมเปรียบได้กับเด็กอนุบาล มาเป็นสองมื้อก็คือระดับมัธยม และกินมื้อเดียว เปรียบได้กับสำเร็จปริญญาตรี หลายคนที่เป็นโรคซึมเศร้า หลังจากที่เขาทำ ไอ เอฟ แล้ว โรคซึมเศร้าเขาหาย เขาไม่ได้ไปหาหมอ เขาไม่ได้ไปรับยา นี่คือสิ่งที่เขาบอกผมนะครับ ผมไม่ได้แนะนำให้คุณปฏิเสธการรักษา แต่ว่าในระยะยาวแล้ว คุณต้องเปลี่ยนพฤติกรรม ไม่ใช่รับยาอย่างเดียว แล้วทำพฤติกรรมเหมือนเดิม วันใดที่คุณหยุดรับยา โรคซึมเศร้ามันก็กลับมา ปัญหาอีกข้อหนึ่งของคนที่เป็นโรคซึมเศร้าก็คือขาดการออกกำลังกาย โดยเฉพาะโซนสามถึงโซนห้า โซนสามหมายความว่าจะต้องมีการหอบ จะต้องเหนื่อย โดยเฉพาะโซนห้าเนี่ยเหนื่อยจนกระทั่งคิดอะไรไม่ออก หายใจแทบไม่ทัน ถ้ามีเวลาน้อยผมแนะนำให้ใช้วิธีที่เรียกว่า V-HIT ก็คือวิ่งหนีสิงโต สองนาที แล้วก็พัก สองสาม นาที ทำอย่างนี้สักสามครั้ง นี่เป็นสิ่งที่ผมทำทุกวัน ไม่ใช่ว่าผมมาแนะนำคุณแล้วผมไม่เคยทำมาก่อน ทุกอย่างที่ผมแนะนำคุณผมทำมาก่อน ผมลองผิดลองถูกมาก่อน ข้อที่เจ็ด ขาดสารอาหารบางชนิด ตัวแรกก็คือตัวที่ช่วยนำวิตามินดีไปใช้ก็คือวิตามิน เค สอง แต่ไอ้ฟอร์มที่ผมแนะนำจะชื่อว่า เอ็ม เค เจ็ด หรือคุณจะกินถั่วเน่านัตโตะแบบญี่ปุ่นก็ได้ ถ้าเป็นชีสเนี่ยก็ต้องชีด้าชีส อันที่สองก็คือแมกนีเซียม แมกนีเซียมนี่มันช่วยมากเลยนะครับ ช่วยเรื่องการนอน ช่วยเรื่องผ่อนคลายกล้ามเนื้อ แล้วมันก็ช่วยการใช้วิตามินดี ฟอร์มที่ผมแนะนำก็คือไกลซิเนต แนะนำให้กินก่อนนอน และผมกินประจำครับ แมกนีเซียมไกลซิเนต ผมกิน สองร้อย มิลลิกรัมทุกวัน อันที่สาม โอเมก้าสาม คุณรู้ไหมว่าสมองของเราเนี่ย ส่วนประกอบอันดับหนึ่งมันคือน้ำ และส่วนประกอบอันดับสองมันคืออะไร มันคือไขมัน และไขมันที่ว่านี้มันคือโอเมก้าสาม โอเมก้าสามมันมีหลายฟอร์ม แต่ไอ้ฟอร์มที่ผมเน้นสำหรับคนที่สมองไม่โลดแล่นก็คือ ดี เอช เอ ดี เอช เอ มีมากในปลาทะเล ถ้าคุณหากินปลาทะเลไม่ได้เพราะราคามันแพง อย่างที่ผมบอกก็คือปลากระป๋องนี่แหละ ปลาแมคเคอเรล ซาดีน นอกจากนี้อย่าทำให้ท้องผูก แนะนำให้กินโยเกิร์ตคีเฟอร์ น้ำมันมะกอกสกัดเย็นที่เรียกว่า Extra Virgin Olive Oil อี วี โอ โอ แต่ว่า อี วี โอ โอ ที่ขายกันเกลื่อนนั้น มันปลอมปนทั้งนั้น อาจจะมี โอ โอ แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือเขาใส่ canola oil มาแทน คุณดมกลิ่นคุณก็จะรู้ คุณชิมคุณก็จะรู้ถ้าเกิดคุณกินของแท้มาก่อน และของแท้ไม่มีถูก แต่คุณสามารถหาแหล่งที่ราคาไม่แพง รวมถึงปลากระป๋องได้จากไลน์ตามสไลด์ที่เห็น แต่ไม่รับรองว่าจะมีของนะครับ เพราะว่าน้ำมันมะกอกเนี่ยมาปั๊บก็ขายหมด เราไม่เก็บของข้ามปี ของดีของแท้เขาจะไม่เก็บข้ามปี
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ คือถ้าไม่กดไลค์กดแชร์แล้วเนี่ย Facebook ก็จะไม่นำขึ้นไม่เผยแพร่ และถ้ามียอดคนดูน้อย ผมอาจจะไม่ทำคลิปออกมาบ่อย
เอาละครับ ขอขอบพระคุณที่ติดตาม สวัสดีครับ